สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมเบาดอนกาดจะพามาเฮ็ดหอยเนาะครับผมมาเบิ่งหอยครับผมมาเบิ่งเห่าหอยนะครับหอยเป๋าฮื้อนะครับของคนเกาหลีเนาะ กาสิอยู่หลังบ้านนี่แหละครับผมอยู่เทิงภูเขาครับ จริงๆรอบไอ้ภูเขารอบทะเลตรงนี้เขาก็จะเลี้ยงหอยกันทั้งหมดเลยเนาะครับ เขาจะสร้างบ้านตามตีนเขาจั่งซี้ล่ะครับที่รอบๆทะเลเนาะครับแล้วก็จะมีการสร้างเฮ้าขึ้นมาครับแล้วก็เลี้ยงหอยนะครับ น้ำนะครับน้ำเขาก็จะดูดขึ้นมาจากทะเลนี่แหละครับ ดูดน้ำขึ้นมาจากทะเลเนาะครับแล้วก็มีการถ่ายน้ำออกอยู่ตลอดเวลานะครับผม ก็คือถ่ายน้ำออกแล้วก็ดูดขึ้นมานะครับ เฮ้าหอยก็สิอยู่หลังบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยครับ ครับก็สิมีระบบ วางท่อเนาะครับถ่ายออกซิเจนนะครับ ให้หอยเนี่ยครับอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเบิดมื้อเลยนะครับผมก็สิมีการ ปรับน้ำปรับอุณหภูมิเนาะครับแล้วก็วางท่อออกซิเจนให้หอยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพแข็งแรงครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ